โหลโหลโจโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม GTA San นะครับ วันนี้อยู่กับบักตี้คนเดิมนะครับทำไมคนคอมเมนต์มาเยอะนะครับ พี่ครับทำไมหายไปนานนะครับทำไมไม่ทำคลิปเลยนะครับ เพราะผมเป็นไข้เลยนะครับ แหม เข้าใจนะครับ เอาล่ะครับ วันนี้จะไปซิ่งกับเพื่อนการบ้างนะครับ ไอ้แฟง ไปไหม วันนี้จะไปกับบักแฟงนะครับ วันนี้จะพาไอ้แฟงไปแว้นรถไง ไม่ถามกันบ้างไหม เราจะไปแว้นตรงไหนตรงเดิม เดิมอิ่มนะครับ เราจะไปต่อได้เลย นะครับ เอาล่ะวันนี้จะไปซิ่งกันเลยนะ โหหลังจากที่คอมเมนต์มาเยอะมากมาก เพราะว่าวันนี้ผมเป็นไข้อย่างหนักมากๆเลยไม่หยุดเลยจนร้องไห้อย่างหนักรุนแรงเลยนะ วันนี้ผมไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ พี่เล่เพลช่างเนาะ ขับรถ10 ล้อหน้ายาวเลยนะครับเอาล่ะครับเดี๋ยวจะไปแว้นเลยนะครับ ขับโคตรเร็วเลยดูทุกคนดูโอ้โหขับโคตรเร็วเลย เอา อะไรตอนนี้วะไอ้สัตว์ เอาไปเด็กแว้นเลยโอ้โหลบไปแล้วลบไปแล้วทุกคนดูแล้วเราขับแว้นแว้นเลยฮะ ขับคนแรงๆเลยดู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 ตามรถมั่วอะไรโอ้โห มาดิวะไอ้สัตว์โอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหขับรถเร็วๆเลยดู ทุกคนดูดูทุกคนดูเอาเลย ดูคนดูโอ้โห โอ้โหไปเลยได้เลย นะครับ เราจะไปเป็นเด็กแว้นเลย วันนี้ ไปเด็กแว้นเลยมาดิวะ วันนี้เป็นซี่ใส่ซี่กันหน่อยโอ้โห เป็นเด็กแว้นเลยโอ้โห ไปเป็นเด็กแว้นเลยดูทุกคนโอ้โหขับโคตรเร็วเลยโอ้โห ขับรถโอ้โหแซงรถตำรวจดีโอ้โห แบบก็ไม่โหลเลยสัตว์ มาดิวะ เป็นเด็กแว้นกันลอยดู ดูดูชนรถตามบัวเลย ดูดูดูทุกคนดูทุกคนดูโอ้โหโอ้โหขับโคตรเร็วด้วยดูดูดู ดูทุกคนดูอ้าวไอ้สัตว์ชนเฉยได้จ้ารถเก่ารถแท็กซี่เก่าๆวะ ไปขึ้นต่อได้เลย ไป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 เร็ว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  เร็วไม่น่าเลย เราจะต้องไปเรียกแก๊ง ไอ้แฟงขับอย่า ระวังตัวด้วยได้เลยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวขับให้เลย คุยได้เลยได้เลยอ่ะครับครับครับไปเลยแอน เอา แอนซิกเลยใส่ซิกเลยใส่ซิกดูดู ดูดูไม่น่าเลย เอาไปตรงนู้นเลยโอเค ไปได้เลย เอา เอา เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอา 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 ไปเลยเลยนะได้เอา ไปต่อได้เลยได้ได้ได้ จ้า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  เคยลืมโทรฮัลโหลเด็กแว้นปาร์ตี้ลอยได้เลยไป เด็กแว้นก็หน่อย ฮะมาดิวะมาสิกับกูฉันหน่อย อ่า เหรอ เด็กแว้นอะเด็กแว้นการหัวแบบนี้ ไม่ได้ดีเลยนะครับดูทุกคนดู โอ้โห ขับโคตรซิ่งเลยดูโอ้โหอ้าวลื่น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 เฉย เฉยไปต่อได้นะ ไปเป็นเด็กแว้นกันหน่อยโอ้โห โคตรซิ่งเลยนะครับ อ่านมาซิ่งก็ดีเว้ยทุกคนดู ดูความแพ้ดูทุกคนดู โอ้โห ขับโคตรเร็วเลย อ้าว โอ้โหขับโคตรเร็วด้วยดูทุกคนดูโอ้โห โอ้โห โอ้โหขับโคตรเร็วเลยทุกคนดู ดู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  ดูทุกคนดูดู ดูดูทุกคนนะ ขับโคตรซิ่งเลยดูทุกคนขับเร็วๆดูดู ดูนะครับ ดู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 โอ้โหขับโคตรเร็วเลยเลย บักเซโอ้โห โอ้โหไปไม่ได้เลยไอ้ เฮีย อย่ามาตำรวจตำรวจตั้งด่านโอ้โห ยิงไม่เลยยิงไม่เลยนะสอง เอาล่ะเอาล่ะ เอาล่ะไปเซ็กซี่ได้เลย ไปต่อได้เลย นะเหรอ ไปเลยไปเลยทุกคนดู โอ้โห นะ ไปเป็นเด็กบ้านไอ้ทำไมมาช้าดิวะไอ้สัส มาทุกคน มาเบสหน่อยดีวะ มาเป็นเด็กแว้น ไปแว้น แต่ทุกคนไปดูหน่อยโอ้ว้าวตรงนั้นตรงนั้น ไป เลยนะครับอ๋อลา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  ลาเลยนะครับลงก่อนลงก่อนทุกคนดูเอาล่ะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเป็นช่างน็อตกันนะครับ วันนี้ช่างน็อตจะไป ซื้ออาหารมากินเองนะครับ ไปกินที่ร้าน ไปที่ร้าน เอฟซอนนะครับ วันนี้แก๊งมาทำอะไรตรงนี้เต็มเลย นะครับวันนี้จะไปขี่รถด้วยเว็บเซท่อระบบนะครับ วันนี้จะไปกับไอ้ นี่คนเดียวนะครับเราจะขึ้นได้เลยนะครับไปต่อได้เลย ไปได้เลยขับโคตรซิ่งโคตรเสกโอ้โห ไปร้านอาหารนะอย่าให้มันเป็นแบบนี้นะ อย่าเกมบันเดอร์นะ ตอนนี้ก็เริ่มเช้าแล้วนะครับ ไม่น่าเลยนะครับ วันนี้ ผมจะต้องขี่รถกลับบ้างนะครับ โอ้โหขับโคตรเร็วเลยดูขับโคตรเร็วดูโอ้โหเราต้องไปร้านอาหารอีก ดูทุกคนดูคอมเมนต์ ดูทุกคน เดินไปต่อได้เลย หาไปต่อโอ้โหจอดตรงนี้เลยนะครับเอาล่ะ เราจะไป ซื้ออาหารมากินเองนะครับ เอาล่ะเราจะเดินเข้าไปร้านแฮมเบอร์เกอร์ไงนะครับ เอาล่ะเดินดูหน้าเดิน เอาล่ะ ตอนนี้เราถึงร้านอาหารแฮมเบอร์เกอร์ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมขี่เซกมานะครับผมว่า หิวข้าววันนี้ผมไม่ได้กินข้าวเช้ามานะครับ ต้องรีบสั่งซื้ออาหาร เอาอันนี้ก็ได้ซื้อได้เลยโอเคเรียบร้อยเสร็จ จากนั้นกินได้เลยกินโอเค เรียบร้อย กลับบ้านได้เลยนะครับ กลับบ้านได้เลย นะครับ ว้าวทำไมเกิดบั๊กแบบนี้วะ เกิดเป็นบั๊ก เอาล่ะเสร็จเรียบเราจะไปกลับบ้านต่อนะครับ โอ้โหครับแบบนี้ ผมจะหาเสกรถได้จะเป็นรถคันของ GTR ไงนะครับ โอ้โห เอารถ GTR คันแรกไงนี่คันนี้ไงโอ้โหใช่เลย ไปได้เลยฮะ ขับโคตรซิ่งเลยดู ไปได้เลย ดูดูดู ดูดูโอ้โหขับโคตรเร็วนะ นะครับดูทุกคนดูถ้าอยากให้พี่ทำบอทอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ เอาล่ะ เราจะไปต่อได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ